เซรั่มขวดแรกและขวดเดียวของ Chanel ที่ใช้จนหมด ก็คือมันหมดแบบไม่ได้อยากจะให้มันหมดนะเข้าใจปะ
ดีจริงๆ ดีเฉยเลยใช้ไปใช้มาหมดหมด
หมด
หมดหมด
เป็นครีมที่แพงที่สุดในชีวิตแล้ว นี่ไม่กล้าบอกเลขเลยอะคือหมดนี่คือแบบ
Hello สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับไอซ์ไอซ์ชานี่นะคะ วันนี้เรามาเจอกันในคลิป empties ไหนใครรอคลิปนี้กันอยู่บ้างคะ ได้ข่าวว่ามีคนรอคลิปนี้อยู่เยอะมาก เพราะว่าเป็นคลิปที่ทำให้รู้กันไปเลยว่าไอซ์ใช้อะไรจนหมดจริงๆบ้าง <sighs> ก็สำหรับครั้งนี้นะคะ ไอซ์ก็สะสมขยะไว้ได้มากพอควรเลยค่ะ แล้วคือระยะเวลาจากคลิปก่อนมาคลิปนี้คือประมาณ สาม เดือน ซึ่งงงมากว่า
ทำไมของมันเยอะขนาดนี้อะคือใช้เก่งมาก ที่ฉันไม่ยอมทิ้งขยะ ที่ฉันเก็บขยะเอาไว้ในบ้านเพื่อทำคลิปนี้
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครอยากรู้กันแล้วว่าไอใช้อะไรจนหมดเกลี้ยงบ้างไปดูกันได้เลยค่ะ เริ่มกันที่สกินแคร์ก่อนเลย เพราะว่าทางเราเนี่ยใช้สกินแคร์เก่งมากใช้เยอะมาก และอะไรล่ะที่มันหมด นี่เลยค่ะ ของที่ใช้จนหมดไปเลย ส่วนใหญ่นั้นมักจะเป็นเหล่าวิตามินซีต่างๆ
เพราะว่าเปิดแล้วต้องใช้ให้หมด แล้วก็จะเป็นพวกแบบว่าช่วยผิวขาวใสได้
นี่ค่ะ แบรนด์นี้รักจริงหวังแต่งมาเป็นคู่เลยนะคะกับ Kiehl's อันนี้คือ Dark Spot Clearly Corrective อันนี้คือดีมาก ใครๆก็รู้เนาะ ส่วนอันนี้เป็นอันที่เขาออกใหม่เป็นเซรั่มขวดแดง ซึ่งอันนี้ก็จะช่วยเรื่องความแข็งแรงของผิว ใช้ไปใช้มาใช้ไปใช้มาก็หมดเลย
เป็นแบรนด์ที่ชอบจริงอะไรจริงนะคะ Kiehl's
ส่วนอันนี้ Cora Organics นะคะ มีขายใน Sephora ก็คือเป็นวิตามินซี ซึ่งอันนี้ใช้ไปใช้มาแล้วเราก็รู้สึกเลยว่าเป็นวิตามินซีที่แบบมันซึมเข้าสู่ผิวหน้าง่ายดี แล้วก็ทำให้หน้าของเรามีความแบบว่าพร้อมที่จะแต่งหน้าหน้ามันจะมีความแบบว่าตึงๆหน่อยอะค่ะ คล้ายๆคล้ายคลึงมากๆกับ Fresh อันนี้นะคะ Fresh Vitamin Nectar ซึ่งเป็นวิตามินซีเหมือนกัน อันนี้เนี่ยก็ชอบมาก ใช้หมดเป็นขวดที่แบบ สาม สี่ หรือ ห้า แล้วก็ไม่รู้อะคือใช้ปุ๊บอะหน้ามันจะมีความตึงแล้วก็ glow แล้วก็ใสชอบใช้มากในตอนเช้าเพราะกลิ่นจะเหมือนแยมส้มมากทำให้แบบว่า ตื่นด้วยความแยมส้ม แล้วก็อันนี้ Tatcha Violet C Brightening Serum นะคะ เป็นเซรั่มวิตามินซีเช่นเดียวกัน อันนี้ก็คือใช้แล้วอะก็มีความบางเบาเนื้อใสๆแบบทาเข้าไปซึมเข้าสู่ผิวเลยเหมือนกันเป็นวิตามินซี อันนี้เนี่ยรู้สึกได้ถึงความละมุนละม่อมที่สุด คือถ้าเกิดไม่บอกว่าเป็นวิตามินซีก็คือจะไม่รู้เหมือนเป็นเซรั่มบำรุงผิวธรรมดา แต่ว่าถามว่าใช้แล้วดีไหมก็ใช้จนหมดอะค่ะ
จริงๆก็อยากได้อีกด้วยนะ ถ้าเกิดไม่ติดที่ราคามันสูงอะก็จะซื้ออีก
โอ้ยแล้วก็อันนี้ค่ะ อันนี้คือ Chanel Le Blanc Hello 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 Hello
เซรั่มขวดแรกและขวดเดียวของ Chanel ที่ใช้จนหมด
คืออันเนี้ยคือมันเกิดมาเพื่อการแต่งหน้า มันเป็นเซรั่มที่แบบทาแล้วมันแบบ
โหผิวมันดีเลยค่ะเนี่ย
ใช้แล้วรู้สึกว่ามันผิวดี อาจจะไม่ได้ขาวกระจ่างใสเวอร์ขนาดนั้นทันทีนะคะ แต่ว่ารู้สึกว่าใช้แล้วอะมันทำให้แบบว่าพร้อมที่จะแต่งหน้าต่อ หน้ามันมีความนวลละมุนพร้อมแต่งหน้า และแบรนด์สีเขียวทั้งหมดในมือของดิฉันตอนนี้ รวมไปถึงกระปุกนี้ ซึ่งก็คือแบรนด์ La Mer
ไม่เคยปรากฏตัวในคลิป empties มาก่อนเลย แต่ดูสิคะจำนวนมาก ขนาดนี้หลายรุ่น ขนาดนี้ ก็พูดเลยว่าไม่เรียกว่า top fan ก็ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรดี
ก็คือเป็นสมบัติของบ้านนี้นะคะ พอพูดเลยค่ะว่าบ้านนี้ชะนีถูกผู้ชายขโมยลาแมไปใช้ตลอดเลย
ใช่ค่ะ พี่โตสามีดิฉันหน้าใสกิ้งได้ด้วยลาแมค่ะ
คือมันไม่เคยตกมาถึงไอเลย คือไม่ว่าลาแมกี่ถุงต่อกี่ถุงกี่กระปุกต่อกี่กระปุกที่มันมาถึงบ้าน พี่โตเอาไปใช้หมดเลยค่ะ แต่ก็คือเขาชอบจริง ใช้จริง ใช้ทุกอย่าง ใช้ทุกสูตร เป็นแฟนพันธุ์แท้ลาแมมากๆ ก็คือถ้าเกิดว่าใครอยากรู้ว่าลาแมรุ่นไหนดีเนี่ยถามพี่โตได้เลยนะคะ แต่ไม่ต้องถามไม่ต้องถามไอถามมาให้แล้วนะคะ สูตรที่ดีที่สุดที่เขาชอบก็คือเป็นลาแม The Moisturizing Cool Gel Cream เป็นสูตรที่เลิศที่สุดเพราะมีความเป็น Cool Gel Cream เหมาะกับประเทศไทย
แล้วก็ The Concentrate ก็ดี The Lifting Contour Serum ก็ดี หรือว่าจะเป็น The Eye Concentrate ก็ดีค่ะสรุปก็คือดีหมดนั่นแหละ อะไรที่เป็นลาแมก็คือดีหมดเลยจ้า นี่ไม่กล้าบอกเลขเลยอะคือหมดนี่คือแบบ
สู้ทางเราขอสู้ทางเราก็มีสิ่งนี้เหมือนกันค่ะ Decorté Meliority
ที่สุดของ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 ไอที่ไอใช้แล้วชอบมากนะคะ ก็คือเดกอเต้อันนี้
ราคา สี่หมื่น บาท
สี่หมื่นบาท
เป็นครีมที่แพงที่สุดในชีวิตแล้ว
แล้วก็ไม่รู้ว่าจะกล้าซื้ออีกทีเมื่อไหร่ คือมันเป็นครีมที่แบบว่าเข้มข้นมาก
เนื้อแบบนุ่มเนียนมาก
แล้วก็ใช้ไปแล้วอะจบทุกปัญหาผิว คือไม่ว่าหน้าจะแหก หน้าจะแห้ง หน้าจะสิวขึ้น ก็จะรู้สึกว่าอยากใช้น้องคนนี้เพราะรู้สึกได้ว่าพรุ่งนี้เช้าที่ตื่นมาหน้ามันจะดีขึ้น พูดถึงสิ่งนี้ไปแล้วหลายล้านครั้งมากๆ ก็คือมันดีมาก แล้วก็ไม่รู้จะซื้อทีเมื่อไหร่ก็เลยแบบว่าขอพูดถึงแล้วกัน แต่ว่าจนถึงวันนี้หมดแล้วนะคะ ใช้มาเกินปี โอ๊ยนานมากเลยอะ
คือใช้เขียมมาก คือใช้ทีละนิด แล้วก็ใช้เฉพาะวันที่ต้องการ เพราะว่ากลัวหมด ซึ่งวันนี้มันมาถึงแล้วหมด
ต้องคิดหนักมากว่าจะซื้อใหม่หรือเปล่า ขอให้ทุกคนช่วยโหวต โหวตมาเลยค่ะว่าไอซ์ควรจะซื้อใหม่ดีหรือเปล่า หรือควรจะลองอันใหม่ ซึ่งอันใหม่คืออะไร ช่วยคอมเมนต์บอกกันด้วย เพราะว่าตอนนี้มันมาถึงยุค มาถึงวัยที่หน้ามันแบบ
ราคาเท่าไหร่ พี่พร้อมสู้ แค่พิมพ์มา
ส่วนอันนี้เป็นโศกนาฏกรรมค่ะทุกคน มันคือ Dior Capture Total Lotion Serum มันเป็นโศกนาฏกรรม เพราะว่าไอซ์เปิดมาใช้แล้วก็ชอบเลยเว้ย แล้วก็วางไว้แถวนี้ คือลานแต่งหน้าของไอซ์ปรากฏว่าหนึ่งสองสามโอ้โหแล้วก็ไปแต่งหน้าต่อจนเสร็จ พอถ่ายคลิปเสร็จ โลชั่นนี้ก็ไหลออกหมดขวดเรียบร้อยแล้ว พรมสีฟ้าของดิฉันนั่นแหละ เป็นคนที่ได้ใช้ Dior อันนี้
ก็คือมันหมดแบบไม่ได้อยากจะให้มันหมดนะเข้าใจปะใช้เองไปแค่แบบห้าครั้งที่เหลือแบบพรมใช้หมดเลย
แต่คือมันดีเลย คือไอว่าอันนี้มันคือเลิศเลย คือมันใช้ไปรู้สึกแบบปลอบประโลมผิว แล้วก็ให้ความรู้สึกชุ่มชื้นที่ผิว แล้วก็แต่งหน้าต่อได้ไม่หนักเกินไป แต่ไม่ได้ใช้ต่อ สะเทือนใจมาก ก็เอาเป็นว่ามันดีนะคะ Dior Capture Total แล้วก็อันนี้ เซกิเซจากโคเซ่นะคะ เป็นโลชั่น mist เอาไว้ฉีด อันนี้ไอใช้ตอนแบบว่าอยู่บนรถมันก็ทำให้หน้าของเรามีความแบบว่าสดชื่น ได้โลชั่น โดยที่มือไม่ต้องมาแบบเหยาะไม่ต้องมาตบแบบแค่ซึบทีเดียวไปเลย ชอบนะทำสิทำเยอะๆเลย
แบรนด์ต่างๆถ้าเกิดเรื่องถึงหูนะคะว่าเนี่ย work มากไม่ต้องเปื้อนมือมันแบบทีเดียวจบง่ายเวอร์
แล้วก็อันนี้ Shiseido Ultimune สีแดงอันนี้นะคะ เป็น Powerful Infusing Concentrate ใช้นานมากกว่าจะหมด คือไปได้ยินมาว่าอันเนี้ยเฮ้ยมันดีมาก มีคนบอกเลยแบบว่าลองใช้ใช้ใช้แล้วก็รู้สึกว่าเขาอะเป็นดีกลางๆ คือไม่ได้ช่วยเรื่องสิว ไม่ได้ช่วยเรื่องขาว ไม่ได้ช่วยเรื่องริ้วรอย แต่เป็นการช่วยเรื่องผิวแข็งแรง ซึ่งเราอะจะไม่ค่อยรู้สึกอะไรเท่าไหร่ แต่มันจะแบบนึกออกไหมแบบ
แข็งแรงอ่ะเหมือนออกกำลังกายอ่ะยังไม่ได้ผอมนะแต่ว่าแข็งแรงแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งอันนี้ก็คือเป็นแบบนั้นเลย ก็ใช้มาเรื่อยๆเนื้อสัมผัสบางเบานะคะ หมดแล้วก็แบบเออบางเบาดีจริง ถ้าเกิดเทียบกัน ถ้าเกิดเทียบกันนี่ มีความสีแดงเหมือนกัน แต่เป็นคนละยี่ห้อ ฝั่งคิวกับฝั่งชิเซโด
ทำหน้าที่เหมือนกันคือทำให้แข็งแรงนะคะอันนี้จะหนักกว่าอันนี้จะเบากว่าแต่ว่าใช้แล้วแข็งแรงเหมือนกันจ้า
ส่วนอันนี้ฟาซาลี่ Unicorn Essence นะคะ เคยพูดถึงหลายครั้งแล้วก็คือใช้ก่อนแต่งหน้าช่วยให้หน้าได้มีความเนียนตึง แล้วก็แต่งหน้าได้ติดทนมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ แป้งล้างหน้า The Rice Polish จากทัชชา ใช้หมดแล้วนะคะ ชอบมาก Three Point Makeup Remover กับ Three Balancing Foam ข้อดีของ สอง ตัวนี้ก็คือกลิ่นมันจะ Aroma Therapy มาก ๆ แล้วก็ทำความสะอาดดีมาก ๆ ส่วนอันนี้ Kiehl's Calendula Deep Cleansing Foaming Face Wash อันนี้ก็คือดีเป็นโฟมล้างหน้าที่แบบดีมาก สามารถกดหยดใส่โฟลิโอแล้วก็แบบดืดๆได้อย่างดีเลิศมาก ชอบมากอ่อนโยนมาก ดีมาก L'Oreal Eye and Lip Makeup Remover รุ่นนี้ภูมิใจนำเสนอมากค่ะ เพราะเป็นรุ่นเปิดจากฝา ซึ่งอันนี้ไอไปซื้อที่เนเธอร์แลนด์ไกลมากๆ ที่ประเทศไทยไม่มีขาย ที่ประเทศไทยจะเป็นแบบเปิดแบบนี้ เปิดแบบปรึกออกมาอย่างนี้ใช่ไหมซึ่งรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเสียเวลาสองนาทีนึกออกป้าเนี่ยมันแบบแค่นี้เลยชอบมาก อยากให้ประเทศไทยเป็นแบบนี้นะคะ แต่ถามว่าดีไหมข้างในเหมือนกันเลย คือดีเหมือนกันแค่จังหวะเปิดไม่เหมือนกันเท่านั้นเอง Clean and Clear Micellar อันนี้เคยพูดถึงไปแล้วว่าใช้ปุ๊บแล้วว่าสบายหน้ามาก Chris de Charme โฟมล้างหน้าของเพื่อนดิฉันซึ่งเป็นนางสาวไทย Gift Miss Thailand สองพันสิบ ซึ่งนางทำขาย ซึ่งลองใช้ก็อ่ะดีเฉยเลยใช้ไปใช้มาหมด แล้วก็ราคาหลักร้อย แล้วก็ถือเป็นของถูกและดีที่ถูกและดีจริงๆ Promise Cleansing Serum เจอกันด้วยกันว่าจ้างขอให้รีวิวนี่ก็ใช้ก็แบบ ดีจริงๆ ล้างแล้วหน้ามันมีความแบบลื่นๆ แล้วก็ดูมีความตึงๆ แล้วก็มีความแบบดีอะคืออันนี้แบบดีเลยชอบมาก แต่ไม่ได้ถูกขนาดนั้นก็คือจะมีความว่ามีราคาหน่อยแต่ถามว่าดีไหมคือดีเลยอาโคนา Trade Pad แผ่นชุบโทนเนอร์เอาไว้เช็ดหน้านะคะ อันนี้ชอบมากเคยพูดถึงบ่อยมากแล้วไม่พูดซ้ำหรอกส่วนอันนี้เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะคะกันแดดของ Happy Sunday เนื้อดีมาก ใช้หมดเป็นแสนเป็นล้านอัน ซึ่งตอนนี้ขอให้จำ packaging นี้ไว้ดีนะคะ ขอให้ทุกคนไว้อาลัยร่วมกันค่ะ พระนางคือโซดเอาแล้ว ใช้คำว่าไว้อาลัยเพราะว่าเราจะไว้อาลัยให้กับ packaging นี้ เพราะเราจะมีการอัปเกรด packaging ให้มีความเก๋ไก๋มากกว่าเดิม ก็รอเจอกันได้นะคะ
ของดีจริงๆ ถ้าเกิดใครยังไม่เคยลองใช้อยากให้ลองนะคะ ดีมากเลยค่ะ โฆษณา โฆษณา โฆษณา
น้องคนนี้คือ Drunk Elephant นะคะ อันนี้เนี่ยได้แถมมากับอันที่เป็นสีฟ้า ซึ่งอันเนี้ยปรากฏว่าใช้แล้วอะชอบมาก มันมีความแรง
มันมีความว่าหยิบๆเล็กน้อย มีความว่าตื่นมาแล้วน่าจะมีความวาว แล้วก็ใสแล้วก็ปิ๊งเพราะมีการผลัดเซลล์ผิว
ก็อาจจะบางขึ้นเล็กน้อยไม่ได้ใช้บ่อย ไม่ต้องขวดใหญ่แต่ว่าใช้แล้วดีเลยแล้วก็ชอบด้วยค่ะ ส่วนนี้เป็นแอมพูของ Laneige นะคะ เขามีหลายสีแล้วก็หลายสูตรมากๆ ซึ่งไอใช้แต่ละสูตรก็ดีไปหมดเลย คือชอบมากที่มันขวดเล็กอันเนี้ยเหมาะกับการไปพกพาไปท่องเที่ยวมากๆ เพราะมันเข้มข้นแล้วก็ดีแล้วก็อยู่ใน packaging ที่เล็กมาก และอันนี้คือ lip mask ของทัชชาค่ะ The Kiss Lip Mask เป็น lip mask อันล่าสุดที่ใช้จนหมดนะคะ คือพูดเลยว่า lip mask เนี่ยมันใช้หมดยากมาก เพราะอะไรก็ไม่รู้มันชอบมาใน packaging ใหญ่แล้วไอก็ใช้วนไปมันก็ไม่หมดสักทีแต่ว่าเนี่ยใช้จนหมดไอรู้สึกว่าอันเนี้ยมันทำให้ปากอมชมพูขึ้นด้วยค่ะ ไม่รู้จริงหรือมั่วชัวร์หรือไม่แต่รู้
รู้สึกได้ว่าอันเนี้ยช่วยให้ปากอมชมพูขึ้น รู้สึกอะว่ามันแบบ หนึ่งกลัวคนไปซื้อตามแล้วคาดหวังมากเลยอะมันแค่นิดเดียวเป็นแบบข้อหอสตความเห็นส่วนตัว
แล้วก็อันนี้เป็นลิปบาล์มของคิวส์นะคะนี่ไอไม่ได้ใช้หมดเองแต่ว่าเป็นคุณสามีใช้จนหมดเกลี้ยงเลยค่ะ
ผู้ชายก็ปากแห้งได้ไงเข้าใจเปล่า
ส่วนอันนี้ต่อให้ไม่หมดก็คือหมดอายุไขนะคะ เพราะว่าอยู่มานานมากคือ Glossier กลิ่น Birthday เป็นกลิ่นขนมเค้ก ขนมเค้กจริงๆ ทาแล้วก็คือเหมือนกินขนมเค้ก ซึ่งอันเนี้ยข้อไม่ดีของเขาก็คือเขาเป็นสี glitter ซึ่งเป็นสี glitter อมขาวแล้วพอทาที่ปากปุ๊บอะดู
ป่วยมาก คือไม่สามารถใช้ออกนอกบ้านหรือว่าใช้เวลาไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ เพราะว่ามันจะแบบป่วย ป่วยมาก ก็คือใช้อยู่คนเดียวเงียบๆ อันเนี้ยได้
ต่อกันที่ย่านริมฝีปากเลย เพราะว่าทางเราเป็นคนที่ชอบแปรงฟันมาก ซึ่งนี่คือยาสีฟันทั้งหมดที่ใช้ในช่วงนี้นะคะ หลักๆอ่ะก็จะเป็น Aura to Me หลากหลายสีหลากหลายรส ซึ่งจริงๆรสเนี้ยคือดีสุดไอชอบสุด แล้วก็จะมีมาวิสนะคะ อันนี้คือเป็นกลิ่น Black Forest ไม่ใช่กลิ่น Sweet and Sour จริงๆมันคือมีกลิ่น Black Forest ด้วยอะไออาจจะเผลอทิ้งไป คือเป็นกลิ่นที่เหมือนกินขนมเค้ก
งงมากว่าการแปรงฟันอะทำไมต้องเหมือนกินขนมเค้กเป็นกลิ่น Black Forest อะที่มันจะเป็นแบบว่าเป็นเค้กสีดำแล้วมีเชอร์รี่อะแล้วมันรสชาติเหมือนอย่างนั้นเลยงงมาก คือแปรงฟันมันก็แบบเออใช่เหรอวะแต่ว่าใช่คือแปรงฟันไปแล้วก็เหมือนกินขนมไปมันล้ำอะอันนี้ก็คือเหมือนเอาซากุระมาแปรงฟันงงไปหมด
ส่วนอันนี้ก็คือยูเหมือนเอาสมุนไพรมาแปรงฟัน คือที่สุดของความสมุนไพรก็คืออันนี้แหละ เมื่อกี้งงที่ Black Forest ไปแล้วป้ามางงที่นี่ต่อ นี่คือ Aura ทู Premium ซึ่งคือจริงๆมันจะมี Aura ธรรมดา Aura ทู เป็นแบบนี้ใช่ไหมอันนี้เป็นสูตรธรรมดาไม่พรีเมียม แต่อันเนี้ยคือเป็นสูตรพรีเมียมแล้วคือต่างมาก คือพูดเลยว่าใช้อันนี้ก็มีความว่าเออเป็นน้ำยาบ้วนปากปกติเนาะ แต่ว่าพอใช้ดีปุ๊บอะ
มันบ้าบออ่ะ คือมันเหมือนเอาน้ำหอมมาบ้วนปากทุกคน เอาน้ำหอมมาบ้วนปาก ซึ่งไม่ใช่น้ำหอมไง
คือกลิ่นเนี้ยกลิ่นสีชมพูเลยนะคือที่สุดของที่สุดแล้วคือมันหอมมากต้องไปซื้ออะ
เวลาอะไรมันดีเราก็ออกตัวแรงเนาะ แต่คือมันดีจริงๆ
เหมือนอันเนี้ยแป้งพรซึ่งใช้หมดแล้วแล้วก็อันเนี้ยคือต้องมาพูดอีกหนึ่งครั้งว่ามันดีจริงแล้วก็หมดจริงแล้วก็ไปซื้อตามได้
ยังคงรอวันที่พรจะติดต่อมาให้เป็นพรีเซนเตอร์อยู่ ทุกวันนี้ไม่มีใครติดต่ออะไรมาเลย <laughs> คือแบบว่าสถานการณ์สงบมาก
ในส่วนของแชมพูจะไม่พูดอะไรมากมายแต่ว่าที่อยากบอกก็คือว่าใช้แชมพูแล้วต้องใช้ conditioner ด้วยอันนี้คือแดงกิโมรี่นะคะช่วยให้ผมไม่ร่วงแล้วก็มีความกลิ่นสมุนไพรอันนี้ Egg Planet ไอชอบใช้มากเพราะว่ากลิ่นหอมมากอันนี้โบทานีซื้อมาเพราะว่าขวดสวยแล้วใช้ไปแล้วก็ชอบมากเพราะว่ากลิ่นหอมมากแล้วก็ชอบที่มันเป็นขวดปั๊มปั๊มปั๊มแบบนี้มันใช้สะดวกมากเลยค่ะเขามีเป็นแบบ hair mask ด้วยไอก็ใช้จนหมดเรียบร้อยเช่นเดียวกัน L'Oreal Ever is ดีมากค่ะคุณผู้ชมแต่ถ้าเกิดจะเป็นลายสวยแพงก็ต้อง Kerastase อันนี้ซื้อมาใช้ตอนผมสีอ่อนนะจ๊ะแต่ถ้าเกิดจะเป็นแบรนด์ mass ก็คือ Rejoice จ้าอันนี้กลิ่นหอมมากจ้าหอมจริงอะไรจริงใช้จริงหมดจริงจ้ากลิ่นสตรอเบอรี่นะจ๊ะแต่ว่าอย่าลืมบำรุงนะคะของซูบากิอันนี้ก็คือดีมากเลยค่ะมีความใช้ผมนุ่มสุดอะไรสุดสีทองอันนี้เด้อส่วนอันนี้ของแบรนด์ Rituals นะคะซื้อมาจากเนเธอร์แลนด์เช่นเดียวกันค่ะอยากบอกว่าถ้าเกิดว่าใครไปแถบแถบนั้นซื้อมาได้เพราะว่ามันดีมากเลยนะคะนี่ Body Oil ของ Rituals นะคะก็คือว่าดีมากชื่อกลิ่น Happy Buddha ก็คือมีความงงเหมือนกันว่ามันชื่อนี้ได้จริงๆหรอแต่ว่าได้ Happy Buddha นะคะแล้วก็กลิ่นมีความแบบหอมหวนมากๆชอบมากก็คือวิธีการใช้อะไม่ต้องมาแบบว่าบีบใส่อะไรเงี้ยมันคือฉีดจุ๊บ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 แล้วก็ถูๆได้เลยคือชอบมากเป็น body oil แล้วก็อันนี้เป็นวงการครีมทาตัวแพงเข้าแล้วออกไม่ได้เพราะว่าอายุมันมาแล้วค่ะทุกคนคือผิวแห้งมาก
คอลลาเจนไม่ผลิตแล้วเหรอ คอลลาเจน คอลลาเจน คอลลาเจนเลิกทำงานทุกคน คอลลาเจนไปไหนไม่รู้ก็เลยเนี่ย
ลองใช้ครีมแพงๆซึ่งแพงจริงซึ่งแบบว่าปกติอะไม่ค่อยได้ใช้อะแต่ว่าเนี่ยลองใช้แล้วก็รู้สึกว่าชอบเลยอะมีอันนี้นะคะของคาแรงใช้แล้วคือมันแบบว่ากลิ่นมันได้เนื้อมันแน่นทาแล้วมันแบบหูยดีอะอันนี้ก็เช่นกันของ Sisley นะคะ Concentrate Firming Body Cream ไม่อยากรู้ราคาเลยคือได้รับมาคือพูดเลยว่า
ไม่มีปัญญาซื้อหลอดต่อไปหรอก แต่ก็เกิดว่าใครงบถึงซื้อซามันแบบนวลละมุนนุ่มนิ่มมาก คือไอ้พวกเนี้ยมันแพงแต่มันดีมากเลยอะค่ะ
ถ้าเกิดว่าใครมีงบก็แนะนำให้ซื้อเลยแต่เกิดว่าใครไม่มีงบแบบทางเราก็ ให้ทำงานหาเงินแล้วก็เก็บเงินเพื่อซื้อเอาเลย
ให้ตั้งใจทำงานค่ะ มา
ช่วยกันดูคลิปนี้ก็แล้วกันดูจนจบนะคะแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วก็แชร์วนไปแล้วก็แชร์วนไปแล้วก็เม้นวนไปแล้วก็ไลค์วนไปนะคะขอบคุณค่ะ อาจจะได้ใครงบไม่ถึงไม่ไหวจะสู้ก็ใช้นีเวียได้ค่ะถ้าเราก็ใช้นีเวียนะคะอันนี้ก็เป็นนีเวีย Dewy Sakura White Lotion เนื้อมันจะมีความเจ้มจนแต่ว่าไม่เหนียวเหนอะหนะแล้วก็กลิ่นหอมอะไรถ้าอยากตัวนุ่มก็แนะนำว่าต้องสครับตัวบ้างอะไรบ้างนะคะก็จะมีของ Happy Sunday Fruity Scrub นะคะ ที่เป็นสครับธรรมชาติสครับไปปุ๊บผิวจะมีความเนียนผ่องเป็นยองใยใช้แล้วผิวเนียนตึงใสเด้งมากๆ ซึ่งอันนี้ก็โซเอาไปแล้วเช่นเดียวกันนะคะ ก็เดี๋ยวจะมีการเปลี่ยน packaging ด้วยเช่นเดียวกันก็เดี๋ยวรอติดตามค่ะน่ารักมาก แต่เราก็มีทางเลือกมาให้ค่ะ อันนี้ก็ดีเหมือนกันนะคะของแบรนด์เซนไอซ์ซึ่งอันนี้เนี่ยไอซ์ใช้ทั้งสองอย่างในการสครับตัวนะ เม็ดสครับของเขาว่าจะค่อนข้างใหญ่ แล้วก็ราคาไม่แพงเท่าไหร่ ซึ่งรู้สึกว่าราคาขนาดนี้กับปริมาณขนาดนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะ work มากๆกับการเอามาขัดตัว เพราะว่าตัวจะนิ่มมากจริงๆอะทุกคน ก็คือจะมี สองกลิ่นนะ อันนี้เป็นกลิ่นที่แบบว่ามะพร้าวมะพร้าวเชิงเชิงจะกาแฟกาแฟหน่อย คือใช้ไปรู้สึกแบบว่าเออกาแฟหอมละมุน ส่วนนี้ก็จะมีความตื่นตื่นๆก็จะมีความรู้สึกแบบว่าสดชื่นแอปริคอตอะไรแบบนี้ อุ้ยแล้วก็อันนี้ของ Yves Rocher ไม่อยากจะบอกเลยเหรอมันเลิศมาก คือมันเป็นโลชั่นทาตัวที่เนื้อซึมไวมาก ชื่อว่า Relaxing Body Lotion คือเนี่ยใช้งงๆ แต่ว่ากลิ่นมันอะหอมมาก กลิ่นอันนี้ดีมากจำหน้าตาไว้นะ เป็นรส olive แล้วก็จะมีอันนี้ Yves Rocher เช่นเดียวกันนะคะ เป็นครีมอาบน้ำรสวานิลาอันนี้ก็คือ
หอมมากวานิลามาก ใครชอบวานิลาคือแบบตายไปเลยเพราะมันหอมมาก
แต่ถ้าใครชอบดอกไม้ก็ต้องอันนี้ค่ะกิฟฟารีน มันหอมมากเบอร์อะไรเบอร์ส่วนอันนี้ Lux Cooling Edition ค่ะ ก็จะมีความกลิ่นหอมแล้วก็มีความเย็นชุ่มฉ่ำด้วยจ้า ส่วนอันนี้แบรนด์เกาหลีอ่านว่าอะไรไม่ค่อยแน่ใจนะคะ อันนี้ได้มาตอนไปงาน เคคอน ซึ่งมันดีมาก แล้วตอนนี้เกิดความรู้สึกงงมากว่าจะไปหาซื้อได้ที่ไหน มันเป็นสบู่ที่ไม่เหมือนที่เคยใช้มาก่อนเลย เป็นสบู่ที่ล้างแล้วตัวนุ่มแล้วก็ลื่นมาก และเขาบอกว่าเด็กก็ใช้ได้แล้วก็เป็น body wash and shampoo ด้วย คือดีมากอะคือใครรู้ว่าซื้อสิ่งนี้ที่ไหนบอกหน่อย เพราะมันแบบดีเลิศประเสริฐศรีมณีเด้งมาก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 ส่วนอันนี้เป็นสบู่ที่ไม่มีความทรงจำเลยว่าตอนใช้เป็นยังไงก็ไม่รู้ รู้แต่ว่าได้มาตอนจับฉลากออฟฟิศนะคะ จากน้องเบเบใช้จนหมดแล้วก็แบบเออมันเป็นยังไงวะจำไม่ได้เลยอะ
หอมมากเหรอจำไม่ได้อ่ะ มันเป็นกลิ่นหอมกลางๆเหรอ จะบ้าเหรอ คนเราใช้สบู่หนึ่งขวดเดี๋ยวจำอะไรไม่ได้เหรอ
แต่เนี้ยจำได้เป็นสบู่ของวุฒิศักดิ์คลินิกนะคะ ที่เขามาทำสบู่ ซึ่งอันเนี้ยหอมมาก แต่ว่าข้นมาก เป็นสบู่ที่เข้มข้นมาก เข้มข้นแบบเวลากดอ่ะมันจะหนืดเลยอ่ะเพราะมันเข้มข้นมาก ซึ่งอันเนี้ยก็ก็เข้มข้นแล้วก็หอมมาก ส่วนอันนี้ความทรงจำคือเป็นกลิ่นหอมแบบเด็กๆ มีความแบบว่าเป็นกลิ่น fruity fruity แล้วก็หน้าตาดูบ้องแบวมากแต่ว่าใช้ดี ต่อกันที่แก๊งอาหารเสริมค่ะ ช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี้ยโดบเตงเยอะมาก กินอาหารบำรุงเยอะมาก ก็คือหมดไปเยอะมากเน็ตซีวิตามินซี
ไอซ์กินวิตามินซีทุกวันเลยนะคะ ต่อเนื่องมานานมากแล้วก็คือไม่อยากป่วยไม่ชอบป่วย แล้วก็แบบช่วยได้แบบผิวใสด้วยอะไรด้วยก็คือกินวิตามินซีตลอดทุกวันแบบทุกวันก่อนนอนเลยค่ะ
แล้วก็แบล็กมอนนี้จะกินวันที่ทำงานหนักแล้วก็เหนื่อยมากๆ แล้วก็อันนี้เป็นอินเนอรี่ของพี่แอฟทักษะออนนะคะ แล้วก็อันนี้แบล็กมอพรีไบโอติกกินให้ช่วยขับถ่ายค่ะ แล้วก็อันนี้ Royal Jelly ซื้อมาจากนิวซีแลนด์ค่ะ เม็ดจะใหญ่หน่อยแล้วก็กินเยอะหน่อย กินเพื่อให้ผิวมีความนุ่มลื่นเด้งนะคะ ซึ่งไอ้ก็กินไปกินมา กินจนหมดเลย แล้วก็รู้สึกว่าเออก็ชอบนะ ก็รู้สึกว่าผิวมันก็แบบว่าเต่งตึงดีอะส่วนนี้คือ Bee Propolis เป็นอะไรสักอย่างของผึ้งซื้อมาจากนิวซีแลนด์เช่นเดียวกัน ซึ่งจะเอาไว้กินเฉพาะตอนที่จะป่วยเพื่อให้มันไม่ป่วยค่ะ แล้วก็อันนี้เป็น valerian แคปซูลนะคะ เป็นสารสกัดจากพืชที่ชื่อว่าวาเลเรียน ซึ่งอันนี้เนี่ยมันจะช่วยให้นอนหลับสนิทผ่อนคลาย ก็คือจะกินในวันที่
พรุ่งนี้มีงานสำคัญต้องนอนแล้วแต่ยังตื่นเต้นอยู่แต่ว่าต้องนอนแล้วก็คือจะกินอันนี้ให้เราแบบว่าเคิมๆแล้วก็หลับไป
ที่เหลือก็จะคือเมคอัพที่ใช้หมดนะคะ อันนี้ก่อนเลยค่ะ ใช้จนหมดจริงๆค่ะ
หมดสภาพไปเลย คือข้างในเนี่ยยังไม่หมดนะ แต่ว่าสภาพอะหมดไปแล้ว คือเยินมากไปต่อไม่ได้จริงๆ คือต้องแบบถูกพักการใช้งาน คือมันดีมากไอชอบมากนะคะ
แล้วก็อันนี้ Dior Rosy Glow ที่ใช้ไปแล้วอ่ะมันจะปรับสภาพตามสีผิวของเราให้มันเข้ากับผิวของเราเป็นผิวแบบอมชมพูที่น่ารักมาก จนตอนนี้เขาเปลี่ยน packaging ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่มีแบบนี้แล้วค่ะ tint Papaya ของ Happy Sunday
สิ่งที่จะเกิดมาใช้หมดเลยแต่เนี้ยมันหมดจริง มันแบบมันแห้งไปเลยอะงงมากว่าใช้ครีมจนหมดได้ไง คือก็ใช้แล้วก็ชอบไงก็ใช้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 จนหมดเลยจ้า
ส่วนแก๊งนี้ก็เป็นคำว่าหมดอายุขัยเช่นเดียวกันนะคะ เป็นอายไลเนอร์แบบดินสอที่หมดอายุขัยไปแล้ว
มีของ Marc Jacobs มีของ Paul and Joe มีของ Jil Satur แล้วก็ของ Innisfree ค่ะ
ส่วนอันนี้คือวิงวิงเขียนหัวตาของ Innisfree ไอชอบมาก มันคือเป็นคนโปรด มันคือเป็นลูกรัก มันคือเป็นแบบ
สิ่งที่ดีที่สุดที่เราได้เกิดพบเจอกันคือมันดีมาก Twinkle Glitter นะคะ
ส่วนอันนี้คือที่เขียนคิ้วของ Newborn นะคะ เป็นอันที่ไอใช้บ่อยที่สุดในช่วงนี้ ฝั่งหนึ่งอ่ะมันจะเป็นหัวแปรงแบบนี้นะคะ เป็นหัวแบบว่าฝุ่นๆ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งมันจะเป็นหัวพู่กันแบบนี้ คือใช้ร่วมกันแล้วอะปังมาก
ก็คือใช้อันเนี้ยเขียนตรงห่างๆได้ แล้วก็ใช้อันเนี้ยขยี้ขยี้ตรงหัวคิ้ว คือเลิศสุดชอบสุดอะไรสุด ไม่ใช่อันแรก น่าจะอันที่สามแล้วมั้งที่ใช้หมด
หมดแล้วค่ะโอ้ยนั่งเมาท์มอยกันยาวมาก ก็อิ่มหนำสำราญจัดแน่นจัดเต็มสุดๆ จุกๆ ไปเลยนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับทุกคนที่กำลังดูอยู่นะคะ
มันอาจจะยาวหน่อยเพราะว่าไอ้มีความอินเวอร์แล้วก็พูดเยอะแยะมากมายแต่แปะขายขวด
อ๋อแล้วก็มีคนเคยคอมเมนต์บอกมาว่าอยากให้บอกราคาด้วยทุกตัวนะคะ ก็ขอสารภาพยกอย่างนี้ว่าไอซ์อาจจะไม่สามารถจำราคาทั้งหมดนี้ได้จริงๆ เพราะบางตัวซื้อมานานมาก แล้วก็บางตัวได้มาฟรีไปอีก ก็เลยแบบว่าอาจจะไม่ได้ใส่ราคาให้ก็ขออภัยมาที่นี้ด้วยกันนะคะ ชอบตัวไหนลองแคปลองเอาชื่อไป search ต่อรับรองว่าเจอแน่นอน Google ช่วยคุณได้ค่ะณจุดนี้ และถ้าเกิดว่าใครดูคลิปนี้แล้วอยากจะให้รีวิวเจาะลึกตัวไหน หรือว่ามีอะไรที่อยากให้ไอซ์ลองใช้ดูก็คอมเมนต์บอกกันได้ที่ด้านล่างนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย